ปิดท้ายกันด้วยนักแสดงหนุ่มสุดฮอตนะคะอย่างอัพภูมิพัฒน์ค่ะที่ก็ได้ล่าสุดนะคะก็ออกอาการปลื้มใจสุดๆค่ะเพราะว่ายอดผู้ติดตามใน IG เนี่ยทะลุ 1.3 ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแถมก็ยังมีงานต่างประเทศรุมจีบอีกเพียบเลยละค่ะ นาทีนี้นะคะบอกเลยว่าฮอตประหลอดแตกเลยทีเดียวก็ทั้งแฟนๆชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเรียกว่าคอยสนับสนุนนักแสดงหนุ่มสุดหล่ออัพภูมิพัฒน์นะคะจนทำเอาเจ้าตัวเนี่ยก็ปลื้มใจสุดๆเมื่อยอดผู้ติดตามบน IG ส่วนตัวทะลุ 1.3 ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งหนุ่มอัพก็เอ่ยปากเลยว่าขอบคุณแฟนๆทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศที่ก็คอย support ส่วนทางด้านงานต่างประเทศที่ตอนนี้ติดต่อมาเยอะมากๆนะคะแต่ว่าเจ้าตัวก็บอกว่ายังคงต้องดูเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 ก่อนไปฟังเสียงอัพกันค่ะ
ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณพี่น้องๆแฟนคลับทุกคนนะครับ ขอบคุณมาก ๆ นะครับ รวมถึง international fans ด้วย Thank you very much. Thank you for all of your support. It really means a lot to me. ก็ขอขอบคุณที่ support กันมาตลอด ขอบคุณที่อยู่ข้างกันมาตลอด ก็มีติดต่อมาครับผม แต่ว่าเรื่อง process ของการเดินทาง เรื่อง process ของงานหรืออะไรอย่างเงี้ย อยู่ในขั้นตอนการคุย เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่า เอ๊ะ มันเดินทางได้หรือเปล่า เรื่องมาตรการต่างๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องรอติดตามกันต่อไป
ส่วนงานเบื้องหลังกับบริษัทโปรดักชันที่ครบรอบ 1 ปีแล้วนะคะเจ้าตัวก็ยอมรับว่าสนุกมากในการทำงานเบื้องหลังแต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยก็ยังคงต้องเรียนรู้อีกมากค่ะส่วนปีนี้ก็จะเตรียมมีผลงานเพลงออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันด้วยแต่ว่าจะเป็นแนวไหนอย่างไรก็อยากให้แฟนๆรอติดตามกันค่ะ